มาค่ะ คลิปนี้จะพามาพันมอเตอร์ขนาด 75 แรงกันค่ะ เราจะเริ่มจากการตัดกระดาษ DMD ก่อนนะคะ ตัดเพื่อเอาไว้รองร่องสล็อตมันค่ะ เมื่อเราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาไปใส่ที่ร่องสล็อตของมอเตอร์ ซึ่งเราจะใส่ไปให้ครบทุกร่องเลยก่อนที่เราจะพันขดลวดลงไปค่ะ เมื่อใส่ครบเรียบร้อยแล้วเราก็เริ่มพันขดลวดได้เลยนะคะ และเทคนิคที่จะกรีดลวดลงร่องสล็อตได้นั้น เราต้องใช้ไมล่ารองร่องมันก่อนค่ะ เพื่อกันไม่ให้ขดลวดถลอก และเวลากรีดลงร่องมันก็จะง่ายขึ้นด้วยนะคะ ค่อยๆเรียงลวดลงไปค่ะ ลวดมันจะลงได้ง่าย จากนั้นเราก็ใส่กระดาษ DMD ลงไป และดึงเอาไมล่าที่เรารองร่องสล็อตออก แค่เพียงเท่านี้เราก็สามารถกรีดขดลวดลงไปที่ร่องสล็อตได้แล้วค่ะ มอเตอร์ตัวใหญ่จะกรีดขดลวดลงไปค่อนข้างง่าย ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ แต่สิ่งที่ยากคือความใหญ่ของมันเนี่ย และเวลาจะพลิกมอเตอร์แต่ละทีก็ต้องใช้รอกในการยกค่ะ เนื่องจากว่ามันหนัก และขั้นตอนสุดท้ายของการลงขดลวด เราก็จะต้องใส่กระดาษ DMD เพื่อกั้นขดลวดไว้ค่ะ และจะมีกระดาษอับไมล่าเพื่อกั้นเฟสไว้ด้วยค่ะ เมื่อเราลงขดลวดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สิ่งสำคัญคือการตอกแต่งให้สวยงาม โดยจะใช้ค้อนยางในการตอกนะคะ เพื่อไม่ให้ลวดมันถลอก จากนั้นเราก็มัดเชือกค่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็ต่อหัวสายอาบน้ำยาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ